มาดูด้าทำยังไงด้า
สวัสดีจ้า
ใส่
วันนี้จะมามา
ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันหมู
พามาทำเมนูล้างตู้เย็นเด้อ
นะจ๊ะใส่ลงไป
ขั้นตอนแรกก็ใส่
ใส่มะกรูดนะจ๊ะ
น้ำมันหมูลงไป
ยังไงต่อทีนี้
ใส่น้ำมันหมู ใส่ช้อนไปได้ก็ได้
เพียบเพียบเพียบตำละเอียดเลยของปีใหม่เลย
เนี่ย อ๋ออีกทีใส่หัวหอมก็กระเทียมตำ
ลงไป
ใส่ไปเด้อใส่เสร็จก็คนคนคน คนไฟไม่ต้องแรงดอกไฟเบาๆ ไฟแรงเดี๋ยวมันจีไหม้
ไปเลยจ้ะ
ขั้นตอนต่อไปใส่อะไรดีนะ ใส่น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก ใส่ไปเลย
อ่า
อันนี้มันแข็งโพด
ใส่น้ำตาลทรายด้วยจ้ะเอาดูกินได้
ใส่น้ำตาลทรายไปด้วยนะจ๊ะ
ไปด้วยเลย
เมนูล้างตู้เย็นวันนี้จะกินอะไรดีเนาะวันนี้นี่
มาเด้อ
เอาเลยอีกทีนี้ครัวเลยครัวก็กระทะนี่แหละ ละลายยาก จับน้ำใส่มันไปหลุด
น้ำล้าง
เทไปเลยจ้า
ไปไปน้ำตาล
หมดหม้อหมดครก
อ่าเลย ใส่ลงไป
ทีนี้ก็คนคนคน คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำเดือดปุ๊บ ก็ใส่เนื้อสัตว์นะจ๊ะ นี่ อันนี้มี เนื้อหมูเหลืออยู่ครึ่งแพ็คนี่ กินไม่หมด
ไปนะจ๊ะ
พอจักหน่อยก็ใส่เบคอนไปด้วย เพราะว่ามันเหลือ
ใส่ซอส
เหลือแช่ช่องฟรีซไว้นานแล้วไม่มีใครกินสักที อีทีนี้ก็ใส่ซอสตามใจชอบเลยเด้อ ใครชอบใส่อะไรก็ใส่รูด
ชิมได้ไหม
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน เพราะไม่มีจะกิน ไม่ใช่นะจ๊ะ ก็กินกินไปเถอะ มีของให้กินก็กินไปเถอะ ใส่น้ำปลาดา
ไป
ขอดูจะมีไข่เค็มไหมนี่ ทีนี้ก็ใส่เส้นนูโดลนะจ๊ะ นูโดลรวมๆ ใส่ไปเลยจ้า
ใส่น้ำมันฝรั่งลงไป
ตอนจบก็ใส่ผัก ผักอะไรเหลือก็ใส่ใส่ไป แค่นี้แหละจ้า สำนี้ก็อร่อยแล้วเด้อนี่ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวค่ำด้วยกันเด้อ
พอสมควร แค่นี้แหละเด้อกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินเด้อ บ๊ายบาย